เดี๋ยวเราจะไปตลาดตรอกหม้อกันนะคะเช้านี้
เช้า
ลีโอเหมือนไม่เคยออกทีวีเนาะเหมือนไม่เคยถ่ายรายการอะถืออย่างเงี้ยหยิบขึ้นมา
อ๋อ ลวกเลยอ่ะลวก
อันนี้อร่อยฮะ อันนี้อร่อยเธอ
อืม ร้อนแน่นอนเธอทำ challenge สิเธอกินเข้าไปหมดทุกอันเลย
ร้อนอยู่แล้ว
เออ
ไปไหนเนี่ย แต่เช้า
เดี๋ยวเราจะไปตลาดตรอกหม้อกันนะคะเช้านี้วันนี้เราตื่นตีห้าค่ะตอนนี้เป็นเวลาเนี่ยค่ะหกโมงสามสิบเก้านาที เราจะไปหาของอร่อยอร่อยกินนะคะที่ตลาดตรอกหม้อนะคะ
มีอะไรกินบ้าง
เดี๋ยวเจอกันเขาของกินเยอะมากทั้งกุ้ยช่ายขนมจีบกุ้ยเตี๋ยวกระเพาะปลาขนมครกมี
มีขนมครกไหม เฮ้ย
ขนมไทยมีทุกแบบแล้วก็ของแปลกๆแบบที่เราแบบไม่ได้กินนานแล้วอย่างเงี้ยเธอเยอะจริงๆ ถึงแล้วนะคะตลาดตอกหม้อค่ะเช้ามากเธอเนี่ยซอยเทสาเราต้องมาตรงซอยเทสาจริงๆปักหมุดว่าซอยเทสาได้เลยโอ้ของขายเยอะจริงๆเธอป่ะเราจะเริ่มจากการเดินเลยนะ
รถมอเตอร์ไซค์ เธอ เออเออ
ซื้อขนมครกหน่อยครับขายยังไงจ๊ะแม่ค้า <coughs> เอาสามสิบจานแล้วขายไส้ยังไงบ้างจ๊ะมีไส้อะไรบ้าง <coughs> เราผสมได้ไหมจ๊ะแม่ค้าเอาเอาผสมสามสิบจ้ะเหมือนไหมจ๊ะแม่เหมือนไหม เออเลิศค่ะแม่ ได้ยินเสียงจำได้เลยเหรอโอ้โหแฟนพันธุ์แท้ แจ็คขนมครก สามสิบบาทนี่เลยค่ะเดี๋ยวกินตรงนี้เลยอาริโอมาชิมสิ
ฉันอยากกินต้นหอมกับฟักทอง
อ่ะ นี่นะคะแม่ใส่แล้วนะ เช้าเนาะหนูตื่นตีห้าเพื่อมาตอนเช้าเลยนะหนู
โอ้โอ้โอ้
หนูเอาวางอย่างนี้สิคะล
โอ้โอู้โอ้อุ้ยร้อน
กโชว์สิคะ
ร้อน
ลีโอเหมือนไม่เคยออกทีวีเนาะเหมือนไม่เคยถ่ายรายการอะถืออย่างเงี้ยหยิบขึ้นมา
อืม อ๋อ ลวกเลยอ่ะลวก ร้อนนะ
แต่ข้างในมันยังร้อนอยู่ใช่ไหมพี่
ร้านแรกก็เริ่มละ
โอ้
อันนี้ร้อนๆเลยร้อนๆเลย อืม เช้าๆต้องกินอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมอืม เลิศ
อืม
ไปไปร้านต่อไปเลยอ่ะถือ
ไป
ร้านแรกก็อร่อยเลยขอบคุณนะคะแม่
เอออร่อย
ไป ของกินเยอะมากข้าวเหนียวมูน
อุ้ยข้าวเหนียวมูน
เอาไหมกินไหมขายยังไงครับพี่น้องจ๋า อุ้ยนี่นี่เธอดูนี่
ห่อละสิบบาทเอง
มีไส้ต่างๆมีข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวหน้าปลาฉีกอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ของโปรดมากเอาช้อนด้วยค่ะ
กินเลยสิบบาท
นี่เธอ อุ้ยสดมากแบบของแบบ
เธอรสอ่ะ
นี่ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ ดีมากเอาอันเอาสองอันค่ะ
นี่นะจ๊ะโอนเลยนะจ๊ะสิบบาทนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะน้องโอ้ยตายละเลิศ
อุ้ย แม่
อาชิมเลย
ข้าวเหนียวสังขยาแต่เช้าเลิศมาก
กินหน้าร้านเลย
สดสด
จะได้รู้ว่าอร่อยไหม อร่อยมากน้องเลิศเลิศเลิศข้าวเหนียวนุ่มอร่อยมาก
อืม อืม อืม
สวัสดีค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ อืมเขินละ
อ่ะ
ไปเดินไปเรื่อยๆของกินเยอะมากนี่ไง
ฉันกินไปเรื่อยๆอ่ะ
ของขายเยอะมากเลิศอ่ะ หรือเราจะซื้อเสื้อผ้านี่ไงกกุ้ยช่ายเอาสักชิ้นไหมเอาชิ้นเอาชิ้นไหมเออมาสิมาสิ
เอากุ้ยช่ายทอดกรอบ
ซื้อกุ้ยช่ายกินหน่อยค่ะ เอาหน่อไม้ชิ้นหนึ่งกุ้ยช่ายชิ้นหนึ่งค่ะ เทไปเลยพี่ไม่ต้องไม่ต้องใส่ถ้วยหรอกเออเลิศได้หรอต้องแยกหรอพี่นี่นะโอนแล้วนะ เธอนี่
ขอบคุณค่ะพี่พี่หนูฝากทิ้งหน่อยดิ
นี่ ฉันใช้มือดีกว่า เดี๋ยวกินไปยังไม่จิ้มก่อนนะ
เช้าเช้าตลาดเพลินๆ เออตลาดเพลินๆว่ะ
อืม หน่อไม้อร่อยเลยพี่เนาะ อืม เลิศ เลิศ
อืม
จริงเหรอ
เส้นก็เลิศว่ะ ไป อ๋อต่อมาวันอังคารวันอาทิตย์
ตาอีกสิบบาทถือก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุดหนุนพี่
ฉันก็จะกินไส้ เออไส้อะไรนะ กุยช่าย
อืม พี่จ๋านี่นะจ๊ะโอนแล้วนะจ๊ะสิบบาทจ้าขอบคุณครับ
เพราะมันคือร้านกุยช่ายทอดกรอบ
อันนี้อร่อยฮะ อันนี้อร่อยเธอ
อืม
นี่
อือหือ
เนี่ย ก็
อือหือ เอ้า
คุณดูเป็ดเดี๋ยว
อือหือ อืม อร่อย เปิดเป็นตัวตัว
เดี๋ยวเขาจะอืมน่ากินอ่ะนี่เหรอมา ซื้อเลยขายยังไงจ๊ะ
ปลาค่ะสามชั้นขีดละห้าสิบห้ากระดูกอ่อนหกสิบเบคอนเจ็ดห้าค่ะลูกค้า
อันไหนอร่อยอ่ะแม่ค้า
อร่อยที่สุด อร่อยทุกอย่างค่ะชิมก่อนได้ค่ะเด้ไม่เป็นไรค่ะชิมได้
นี่ดูนะ
ขอกระซิบหน่อยนะนี่ใช่พี่โข
ใช่
น่ารักมากตัวจริงน่ารักมาก
อยากได้อันเนี้ยเบคอน
ได้
เอาเอาครึ่งได้ไหมคะ
ครึ่งขีดใช่ไหมคะได้ค่ะ
เออ เธอมันจะเค็มๆเนาะกินกับข้าวเหนียวอร่อยนะ เขามีคนถามว่าคนคนที่ชื่อลีโอเขาเป็นดาราหรือเปล่า
อืม
ทำไมเขาหล่อจังพี่เขาถาม
คนนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดค่ะพี่
บอก นะคะค่ะ
คู่แข่งคู่แข่งกับวัดแง่งขิงอะคนเนี้ย
ข้าวเหนียวไม่เอาข้าวเหนียวด้วย
อันนี้นะคะพี่ โอนแล้วนะ ข้าวเหนียวเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
ที่แถมค่ะ
แถมเหรอขอบคุณนะคะอ่ะซื้อแล้วนะ
ขอบคุณนะเธอ
ขอบคุณค่ะ
มา
ตัวจริงน่ารัก
ขายนานยังจ๊ะเธอ
ขายนานแล้วค่ะขายตรงนี้น่าจะหลายปีแล้วค่ะ
เช้าเช้าตลาดตลาดตรงเนี้ยมันขายมันเปิดทุกวันไหมจ๊ะ
เปิดทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่เช้าถึงประมาณเที่ยง เที่ยงบ่ายๆค่ะ
สามชั้นดีมากเลย
เหรอ มาเช้านี้ก็ดีเนาะชาวบ้านเราช่องทักทายกันเกลียวเลยสนุก
อืมดีจังเลย
อืม
อร่อยอ่ะเนี้ย ไม่พูดเลยค่ะ
ป่านร้านต่อไปค่ะ
งงมาก
ร้านต่อไปค่ะ
กินอย่างใจแล้วนะไม่พูดเลย
โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
ซื้อสิคะหนู
กุ้งสด
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
นู่นดาราสาวมหาชน
คุณพี่ไหนดีนะเช้าๆไว้กันวัดกับคุณพระ
คนเยอะ
เธอสี่ยำเยิมหมูปลาดุกฟงก็มีหมดเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยนี่กระเพาะปลานี่ไง
กระเพาะปลา
สวัสดีนะคะ ของขายเยอะมาก
สุด
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
ตรงนี้เห็นไหมน่ากินมากสวัสดีครับ โอ้โหหลายเจ้าเลย สวัสดีนะคะพี่กิน
ขนมจีน
อุ้ยแม่น่ากินเนาะแม่เนาะอันนี้น้ำยาไก่เหรอคะ เลิศ
อืม
ดูสิเห็นไหม
อ่าดูนี่ดูนี่ดูนี่ แซ่บแซ่บอันนี้แซ่บแซ่บ
อันนี้มีตีนไก่อะไรด้วยแซ
โอ้ตีนไก่ ของโปรด่นางอะเนาะ
บ
น้ำยาป่า
ๆเออ
อืม
เธอ ฉันว่าวันนี้เราต้องได้สองเทปละ อืมของกินเขาเยอะจริง
อุ้ยไก่ย่างอะไรอ่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง ค่ะแม่ขอกาแฟเย็นแก้วหนึ่งชาเย็นแก้วหนึ่งค่ะ กินเลยตรงนี้เลย แข็งเลยค่ะน้ำแข็งเลย พี่ลีโออะไร
ชาไทยนี่หวานหวานปกติหรือว่าหวานไม่ปกติคะ
ใครเอาชาไทย
เอาชาไทยค่ะ
หวานปกติไหมคะ
เอาหวานปานกลาง
วิเธอเขามูลข้าวเหนียวเหรอ แล้วพี่เลีย
เอาแดงโซดาได้ไหมแม่
แล้วก็แดงโซดาแก้วหนึ่ง เลิศ สี่แก้วเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวโอนจ่ายเอา
ต้องอร่อยมากครับ
ก็โบ๊ะนะคะ
คู่แข่งกับเต่าบินนะคะเต่าจัง
เต่าจัง
นี่นะจ๊ะโอนแล้วนะคะ อันนี้เต่าจังอันนั้นเต่าอันนี้เต่าคานผู้จัดการหนูเต่าคาน
เต่าสวย
เออขอโทษค่ะหนูกาแฟยังไม่ได้แก้วหนึ่งเลยค่ะหนูใจะเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบเดินเนาะอืม
อ๋อเหรอคะ
นะคะบ๊วยเยาวราช
นี่กี่ร้านแล้วเนี่ย
โอ้ยนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ
ต่อเยอะมาก เดินแค่เดินผ่านมาประมาณหนึ่งร้อยล้าน
ก๋วยเตี๋ยวทุเรียนไหมคะ
เออข้าวเหนียวทุเรียนน่ากินมาก
เดี๋ยวเดินมานะครับโอ้โหน่ากินมากเธอดูคิวเขาสิ
แต่บวยทะเลสวยๆเลยจ้า
ของสดเขาก็เลิศนะ ว่าไม่ได้
เธอตอนนั้นเขามุ่งอะไรกันน่ะ เธอเช้าๆเราจะเกาเหลารสหมูนี่ไง ไม่ใช่น่ากินมากเลยอ่ะเนี่ย
ร้อนแน่นอนเธอทำ challenge ซิเธอกินเข้าไปหมดทุกอันเลย
ร้อนอยู่แล้ว
เออ เหมือนฉันเมื่อกี้ที่ขนมครกอะลวกมือแดงเลยอะดูดิ
โอ้ อันนี้ก็ได้ละครนะคนเนี้ย
ละครอะไร
เนี่ยทุกวันเนี้ยได้ละครกูอยู่
ละครเออนึกว่าละครลิง
เธอ สิบบาทอะอร่อยสิบบาทก็กินได้แล้ว
ตัวจริงสวยไหมแม่
พี่ดิ
อ๋อเหรอไม่รู้เขามุงซื้ออะไรอ่ะ ไปดูซิ
หรืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไร ฉันมัวแต่มอง
อ๋อเต้าหู้เต้าหู้
ฮะ
เต้าหู้
อ๋อเต้าหู้ไม่เอาไปทอดเต้าหู้เขาทำมาแล้วแต่หมายถึงว่าเอาไปทอดที่บ้านเหรอ
อ๋อนี่ไงเต้าหู้เขานึ่งไงเออ
เต้าหู้สด
ขนมหวานเออขายยังไงล่ะจ๊ะอันเนี้ย เท่าไหร่นะจ๊ะ
โนสขนมหวานเหรอ
นี่ไงเขามีหลายอย่างมีกล้วยด้วยกล้วยขายเท่าไหร่อ่ะ
อู้แต่ละคุณพี่ คุณพี่อันนี้คืออะไรคะ
แล้วนี่แหละแม่
สาเก
ของแม่ไหนอร่อย
สำปะหลังกล้วยเอาทุกอย่างสาเก
นี่สาเกและนี่คือสาวเก
เออส่วนนี้คือ
อืม ลุงเก
เออ <laughs> เกลุงค่ะแม่เอาอันนี้สี่สิบ
แม่เอาปนๆกันได้ไหมอ่ะแม่ทำพิเศษให้ได้ไหมเอาสองอันนี้ปนกันไหม
เออเอาชิ้นเดียวพอแม่งั้นเอาน้ำจิ้มได้ไหมเอาน้ำราดๆกินกินเดินกินหลายอย่างอ่ะ
เออคุณคุณคุณบุ๊กก็จะกินเลย
อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยเชื่อมไหม
ทำ
โอ้ตายเลย
น้องบุ๊กโกะชอบกล้วยมากคุณพี่
ราดเลยเท่าไหร่นะคะแม่
อันนี้ราดเลย
ขอจ่ายเงินเลยค่ะ
อุ้ยทอดปงทอดปลาเนาะสนั่นหวั่นไหวเนาะ ดูปลาสิ
ดีค่ะ
อ๋อมีเก๊กสวยด้วย
ระวังระวังพระเออดีๆค่ะลีโอไม่เดินสวนกับพระนะ
อะไรอะหมูแผ่น
นี่ไงที่เขา
เก๋มากเอาเขาทอดอย่างนี้เหรอ
หมูแดงหมูกรอบ
หมูแดง
หมูกรอบด้วยเลิศอ่ะ
ดูหมูแดง
นี่ใช่ไหมซื้อเผือกทอดหน่อยค่ะแม่ซื้อเผือกทอดหน่อยค่ะ
อยากกินเต้าหู้ทอดด้วย
เผือกกับเอาเผือกกับเต้าหู้ผสมได้ไหมจ๊ะลูก ขอกินก่อนสิว่ามันจะรสชาติยังไง
อืมอืม ไม่รู้ซื้ออะไรคุณพี่
อืม ร้อนจริง ร้อนจริงคำห้าว
เออ
อืมร้อนป่ะ เดินกันอีก
ไปเดี๋ยวเดินไปก่อน
ไปหาร้านนั่งดีกว่าพวกเรา
อันนี้ดี
นี่เช้าเช้าต้องมีก๋วยจับน้ำใส
ก๋วยจั๊บน้ำใส
นี่
อื
โอ้โห
ม เออน่ากินมาก
โอ้โห ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ยเนี่ย
หมอนทอง
หมายถึงเธออะ
ฉันเหรอพันแรด
เออ
แต่เมื่อกี้พ่อค้าหล่อฉันเลยอยู่นานนิดนึง
คู่แข่งกับเต่าบิน
อืม
ไปร้านเต่าอะไร
เป็นไงลีโอรสชาติ
อร่อยมาก